ถ้าไอ้นั้นตียี่สิบสี่อะยี่สิบสาม
สวัสดีครับวันนี้พวกเราช่องมณีขาว
สามห้าเท่ากัน
นี่ก็นูบะ
เกี่ยว การเดินทางของนุบาธรรมะ
ชนะถ่ายเรื่อยๆนะครับ
เฮ้ย
ไม่ออกสักที
เฮ้ย เอาชาโดขึ้นมาเลยอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย ง่ายเกิน
เอา
โอ้
ต่อให้เล่นแบนยังชนะ
เออ
โอ้โห
ต่อให้เล่นอะไรนะเล่นแบนโอ้โห
เล่นแบน
คำเกตแม่งตึงอยู่นะ
โอ้ การลวก
อันใหม่มีโปรโมนะครับ
เออ
โปรโมสั่งตรงจากปิ้นมีโปรโมลูกแคร์นะ ใครใครหาอยู่ถามได้นะ
ตัดยังครับ
แต่แล้วแต่แล้ว
แต่ปิ้นเผื่อ
พอกันเลยหก
ไม่เคยได้เกินสิบอื้อหือ
นี่ไงโอ้
โอ้โห แล้วเริ่มหลัง
ผมได้เริ่ม
โหเริ่ม
ด้วย
ก่อนแล้ว
ก่อนด้วยนูบะ
อ๋อเปลี่ยนสองไป
อะไรวะมีครบทุกอย่างแล้ว
รอยัล อันใหม่
โอ้
เปลี่ยนสอง
อืม
บั๊กเปล่าวะ มีตลอดเลย
เฮ้ย
โอ้ โอ้
ทำไมทำไมคุณงองแงวะ
โอ้ย ใครจะเอาเขาลงวะโหดจังวะ
เข้าเทิร์นจั่ว
ไม่ได้
อือหือ
โอ้โห นี่กูโดนตัวนี้ไปกูตายเลยนะ
อื้อหือ
จั่วหนึ่งกันครับ
แม่งตีเกินสามเวฟกูไม่มีเกรดประกาศให้นะ
เปิดห้า เจอด้วย
อือหือเจอ
อื้อ
เจอ
ด้วย
หือ
ตลอดอ่ะ ไม่เคยเห็นไม่เจอสักครั้ง
อืม
เกรดเกรดเขาเยอะเกรดสามเขาเยอะ
ทิ้งมือหนึ่งใบ เอาเอายักษ์ไปก่อนนะ
เฮ้ย
มาเทิร์น
ใช่เอายักษ์ไปก่อน ผมไม่ได้ใส่ใบเดียวคุณใจเย็นๆสิ
มีเหตุผล มีเหตุผลอยู่ แต่ไลน์แรกใช้ได้นะตัวนี้
อืม
โอเคโอเคโอเค
เอาไปแล้วแบรนด์จะเบา
อีเดนออกมาดิ
อ้าวควิกชิวอ่ะบอกควิกชิว
อยู่นี่อยู่นี่ เอ่อคลิกชิวอันไหนวะเนี่ย มีเยอะจัดอยู่นี่
อะไรก็ได้พี่
เฮ้ย คุณมีของ Shadow Paladin ด้วยเหรอครับ
นี่ดิ
ลงมาเปิดหา
อืม
เกือบไม่เจอ
เออไม่เชื่อ
เจอจืดเลย
เอาใหม่
โนว่าเหมือนตอนนี้เหมือนจะเปลี่ยนลิสต์นะ
เป็นจอยมันยังไม่มีโปรเทค
ตัดใหม่ บวกห้าพัน
ห้าพันแดม
ไม่มีแรมหงาย
ตัดไหม
โอ้โหถ้าเปิดเจอนะคุณโดนคุณเน้น ลงโซบาเปิดเจ็ด หาอันใหม่
เจ็ดเลยเหรอ มันเจออยู่แล้วปะเออ
ลง
โอ้ย VR ด้วย
เฮ้ยได้แล้วนานี้
โดน
เฮ้ย
โดน SVR ด้วย
ไลน์แรกสองคือแต่พี่เดนไลน์แรกก็สองโพเทค
อืม เออ
เออว่ะ
เออว่าเฉย
สู้ยังไงก่อน
สิบสามแวนการ์ด
สาม
สิบสาม นิดสามหมื่น
อย่าไปหยองอย่าไปหยอง
ชี้พลัง
เอ
เฮ้ย
้ย
แรงเลยเนี่ย
รับไป
เอาไปกี่หมื่น
เสียบเข้าไป
ดอหมื่น
ดออีกแล้ว
โอ้ ตกอย่างนี้
ไม่มีไม่คุ้มวันนี้
เข้าเทิร์นจั่ว
ไม่หิวก็พอ
ล็อกสองมาดีโห
วัดหนึ่ง
ดีคอยโทเค็น
บวกห้าพัน
บวกห้าพันด้วย
โหโคตรมันอะ
โอ้ยมันว่ะ
อืม
มืออย่างมันอะบอกให้
ใจเย็น
สกิลบัตหนึ่ง
อืมมองมือ
เปิดเจ็ด หาชิรานุยขึ้นมือสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด
โอ้โหใบสุด้ท้าย
โอ ย
ไอตัวตีสอง
ชิลานุย
ตัวนี้จะกลายเป็นบวกหมื่นแทนนะ
ไอ้นี่อยู่บนมือแล้วได้ไลท์ก่อนโคตรกดดันเลยนะ
อืม
งอกยี่สอง
ตัวนี้จะบวกแค่ห้าพัน ถ้ามีโทเค็นในสนาม
ต้องทิ้งมือ
นี่แค่เกรดสองไหม
โหเด็กเดือดจัด
เดือดจริง
ตีอย่างหนัก
สกิลครับ เมื่อมี unit สามใบทิ้งมือหนึ่งไง dam หนึ่งจั่วหนึ่ง
บวกสามพัน
แล้วบวกสามพัน
โอ้โห ดูดูจั่วโอ้เล่นทำไมวะ
โอ้โห
โคตรโกง
ไอ้ภู
เนี่ยเหรอเวนการ์ด
นี่หรือวันการ์ด
สกิลบัตหนึ่ง soul blast หนึ่งจั่วหนึ่ง
เชนหนักจัด
นี่เกรดสองนะเนี่ยใจเย็น
บวกหกพันจั่วโอ้โห
บวกหกพัน
ดูดูจั่ว
บวกอีกหกพัน
ไอ้ภู นี่กูดูเพมูนไหมเนี่ย
สลับเลย
อย่าไปกลัวมันอย่าไปกลัวมัน
ดีนะแวน
อย่าไปกลัว
เล่นอยู่คนเดียว
แล้วมือไม่ลดเลย ได้เสพมาเพิ่มอีก
โห ลงมาตั้งเยอะ มือไม่ลดไปเยอะแรง
เก้าพัน
เก้าพัน
เบาสุดแล้วพี่ภู
อันนี้กาดได้
ก่อนก่อนเก้าพัน
ใช่
หมื่นห้ามิตรไป
อืม
ข้างแรง
ลูกหนึ่งโดนวะเนี่ย
น่าจะโดน
เอ้ย เอาดิฟิกชิวว่าไง ขังหรือเปล่า
มิดมิด
โอ้ย
โอ้โหแม่งมาเรื่อยๆเลยเหี้ยเออตีก่อน
โอ้โห หมดแล้วมั้ง สิบเอ็ดบวกหมื่น
ปล่อยปล่อย
อืม
ยี่สิบเอ็ด
ชี้พลัง
ตีเข้าอยู่
ครั้งนี้แรงจัด
เท่าไหร่
สิบห้าบวกสิบห้าบวกสิบสาม
ยี่แปด
ยี่แปด
โอ้คนเลย
ขออีกหมื่นห้า เก็บ ไม่เก็บอ่ะ
เก็บเก็บเก็บ อันนี้เก็บลูกเต๋าอะมันเข้ายาก
เอ้ย เป็นอยู่เก็บตัวหงายแดม
ผ่านละ
โอ้โหโคตรเอาอ่ะ มีเสียบฟรีด้วย
แตนโด หืม
โอ้โห ไม่สัตว์
อืมเปิดเจ็ด
ในดอกมีเกรดสามปะเนี่ย
เออ ขอเกรดสามมาดิ
ไม่มีไม่มี
เกรดสามอยู่ในโซ
ไม่มีว่ะ
แม่งเอาไอ้เหี้ยอันใหม่มาร้อง
อืม เดี๋ยวดีขึ้นมือ
ดีดไม่ได้โซตัน อ๋อมีอยู่ใช่ปะ
มี
อยู่ได้อยู่
เหลือนี่โดน
ต้องดีดให้ครบด้วยดีดให้ครบ
แน่จริงอย่าดีดดิวะ
มันเอามันเอาละ
ดีไม่ดีอย่างเงี้ย
โอ้โห
อ๋อ ยัดไปใหม่เลย
อ๋อจะยัดเลย
โซบากันดิ
ไม่ใช่เทค
ไม่ไม่กดอย่ากดเลย
อ๋อไม่ใช่เทค
เปลือง แถมจะหมดแล้ว
เนี่ย
เดี๋ยวนะ
เคาน์เตอร์บาร์
อืม
ต้องเรียกไอ้นั่นนะ
ยังบูทไม่ได้
อืมต้อง
ไอ
แต่ยังบูทไม่ได้
ไอโฮปซองอะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เป็นไรหรอกเก็บไว้ก่อน
เรียกโฮปซองไงเออแล้วก็กด
นี่ไง
เออ
ไวโอลินเอ้ยว่ามีเถียง
เออ
เออเถียงสู้หน่อยดีวะ
แรงอยู่นะกาดไม่ได้เหมือนกันนะ
เออจริง
มีเซฟห้าพัน
เลนละเท่าไหร่บ้างวันเนี้ย
สองหมื่น
อีกแดมเดียวแล้วเข้า quest แล้วนะ
เข้า quest
อืม
อืม
เท่าไหร่ครับ
สองหมื่น
สองหมื่น
ไอเนี่ยสองข้าง
อันนี้
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
แบบสองหมื่น
สองหมื่น
สองหมื่น
เข้าเลยเข้าเลย
อีกไม่หยุดอีกไม่หยุดอีกไม่หยุดเอ้ย
ตกที่อีกวะเนี่ยพี่เน้นดอยปะเนี่ย
โอ้โห
ไม่ตกละ
มา
สองหนึ่งอ่ะสองหมื่นไป
สองหมื่นสองหมื่นห้า
สองหมื่นสองหมื่นห้าไม่มีว่ะ อันนี้เท่าไหร่นะสองหมื่น
สองหนึ่งสองหมื่นหนึ่ง
สองหนึ่ง
สองหมื่นห้าแล้วกัน
เฮ้ยสีแดงเข้า
โอ้
โอ้โหย
เข้าแผนแล้ว สีแดง
แต่ก่อนเข้าแผนน่ะ เอาตัวรอดให้ได้นะ
ไอ้เหี้ยกูลืมทุกครั้งเลยว่ามันเสร็จได้ อืม
มาแล้วโอเด็กสองป่ะล่ะ
โอ้ย
ปิดเลย
อืม ดูมือเขาก่อน
อย่าไปหยองอย่าไปหยอง
อย่าไปหยอง
โปรเด็กโปรเด็ก
มันปล่อยได้สามแดมไหม
ยังรับได้อยู่
อื้อหือมากันเต็มแกงหน้าเหมือน
โอ้โห
skill อยู่ ทิ้งมือหนึ่ง
โคตรแรงเลย
โอโบโร
โปรเทคอีกหนึ่ง แค่นี้เธอหน้าอากาศได้สองเวฟชิวๆแล้วสินะ
โอ้ เอาเปรียบจัด โอ้
เดเด
โอ้ย
เดได้พีจีอัดหน้าไปอีกใบหนึ่ง
โอเคทิ้งไว้
โอ้โห ยาก
ถ้าใดได้ดอเนี่ยแบบจี๊ดอะ
เอ่อ skill van อะบัตหนึ่ง
แค่นี้เธอก็เสร็จไม่ได้แล้วสินะ ในเมื่อไวโอลินเธอโดนบาย
ยากเลย
มือหนึ่ง เอ่อ โทเค็นบายไวโอลิน
ไอ้เวน
กระสุนวิญญาณ
เวนอะไรเนี่ย
อันนี้บวกห้าพัน
อืมโทเค็นทุกตัวบอกห้าพัน
โทเค็นทุกตัวบวกห้าพันซึบซึบซึบ
โอ้โห ไอตัวนี้แวนเป็นชิลนุยบวกหมื่น
แวนเป็นชิลโนยบวกอีกหมื่น
อืมอืม
ซึบ
โหดจัด
หมดกันด้วย
โอ้เลขหนึ่งอยู่ไหนวะ เจอละ
อืมแรงทุกเลน
แต่นี้บูทไม่ได้เสียใจ
ใช่
สองสองก่อน เบาสุดละ
อ๋อหมื่นห้า
เบาอะ
นี่เบาเหรอ
ห้า สองห้า
รีเซ็ต
skill เข้า soul
เขาโซยกเรียอีก
โจหนึ่งก่อนอ่ายก
ยกเรียทิ้งหนึ่ง
ทิ้งมือหนึ่งใบ
อันนี้บวกหมื่นห้า มีโซ นุยสองใบ
ใช่ มีหนุ่ยสองใบละ
แม่งคอมโบกันไปหมด ไอเวน
อ่ะยี่สิบเจ็ด
อื้อหืออ่ะยี่สิบเจ็ด
ไอ้นี่จะได้บวกพลังตั้งต้นหน่อยอีกเก้าพันวะอีกหมื่น
หมื่นห้าใช่ไหม
อืม ตีหมื่นห้า
ค่านี้เท่าไหร่
โห ข้างนี้
แรงมากครับ
ยี่สิบสองบวกแปดสามหมื่นสามหมื่นบวกห้าสามห้าณตอนนี้
อันนี้
สิบห้า
ได้สิบห้า
สิบห้าแต่หนึ่งได้
สิบห้าหนึ่งได
อันนี้สองเจ็ด
ใช่สองเจ็ด
ใช่ ข้างแรงมาก แล้วแม่งดิส ยกอีกเลย
อ่ะสองได
เฮ้ย
เอาเว้ย ขี
เฮ้ย
อ่ะอยู่พลัง
โอ้โหคีพลัง
สันสัน
สั่นเลย
ไม่เลยชี้นี่พลังนี่ก็ได้
โอเค
ปึ๊บ
นี้
ยี่ห้าได้หนึ่ง
ยี่สิบห้า
คริคิระนุย
ยี่ห้าสองคีหนึ่งได้
พลังกระสุนวิญญาณ
กระสุนวิญญาณ
หนักเลย
ไอ้นี่ไงคีผีปอบ
อ๋อ
แกนบูแปนไทย
เท่าไหร่ยี่สิบห้า
กระสุนผีปอบ
ยี่ห้าแต่คีอยู่นี่
สองคี
อันนี้คีเดียว
อ๋อ
เฮ้ยเมื่อกี้ก็รอด
ไดรหนึ่งไดร
รอดไปยังชนะไม่ได้เลยปะเนี่ย
หนึ่งได้
อีกสองเธอไม่รู้ปิดลงว่าเฮ้ยไดมารุมาเทิร์นหน้า
อืมสองคี
โคตรแรง
เมื่อกี้พลัง
สกิลเข้าโซ
ยกเลีย
ยกทิ้งหนึ่งตัวหนึ่ง
เอ้ยอันนี้กระเด็นว่ะ
อันนี้กระเด็น
ปังออกนอกเกมเลย
โอ้โห
โอ้โห มือเหลือสองพี่เดนมือเหลือเท่าไหร่ครับ
โอ
หนึ่งสามสี่
้ ย
เอาเปรียบเก
ห้าหกเจ็ดแปิดเก้าใบครับ
น
เก้าใบโปรเทคไปสองแดมสี่
สองเวฟและเวนนะ
โอ
เข้าเว้ ส
เข้า quest
อันไม้ไม่มีเวฟด้วย
ขอฮิตทีนึง
ที่ที่เราแตก
เอาเว้ยเราต้องกาดทุกเลนเว้ยกาดทุกเลนเว้ย
ไม่น่าแตก
ผมยังมีโทเค็นเสพได้นะ
ห้าพันห้าพันไม่น่าช่วยเลยละสี่หมื่นกว่า
โอ้โห
เก่งเกิน
แล้ว turn หน้า คิดดู turn เดียวโซเกตสามสามใบ มีเหรอครับ deck อะไร
อีกาพญายม อยู่ไหนอะ
ถ้าอย่างนี้ยอีกาได้
อืม
หน้าไม่ห้ามกาดซ้ำ
คุณอาจจะนึกถึงตัวนี้ตอนนี้
ใช่ มันไปไหนวะเนี่ย ไอ้เหี้ย
แต่คุณยังมีเปิดห้าอยู่ยังไงล่ะ
ไม่มีแล้ว
และยังมีไทยไดมารูเพื่อนรัก อ๋อแต่คุณยังมีหงายแดมจั่วยังไงล่ะ
ใช่ยังมีไงลำจัว
และยังมีเซิงเกสึปั๊มโทเค็นอีกให้มันแรงๆไปเลย
อืมแต่ปล่อยไม่ได้มีแดนเดียว
จัดได้หลากหลายกันกูว่ะ
อืม
อืม
แล้วมันไปไอตัวเนี้ยมันเก่งเกินเนี่ย มันแบบไปยกเขาแล้วไปดิดมือเขาอีก แล้วตัวเองเข้าโซจั่ว
ไม่แล้วประเด็นคือเราเลือกเราเลือกยกเลียเขาด้วยนะ
อืม
แต่เขาเป็นคนเลือกทิ้งมือ
อ่ะ นี่อ่ะความ
มันมันมันชั่วร้ายตั้งแต่เลือกบายแล้ว มาถึงแม่งเสร็จไม่ได้ไวโอลิน
บายไม่กลับแล้ว บายแบบไปเลยอะ
อย่างยากจะไม่ยากอะไรเกตเนงตายในเกตสองเอาครับ อันมายังมีหวังครับอย่าเพิ่งถอดใจ
เออ
เฮ้ย เบรฟ สุดตัว
หมดมือครับ นี่คือเบรฟชิออน
อืม
หนึ่งฮิวไปหนึ่งฮิวไปหนึ่งฮิวหนึ่งคิไป
สุดตัวเพื่อเลือดหยดเดียว
เอ้ย
ไอ้
คำพูดนี้คุ้นๆพีจีก่อนนี้
สามหมื่นสาม
อืม
อืม
กลับไปแล้ว เจาะเข้าไป
ยับยับ
อืมพีจีครับ
ฮิวฮิว
โปรเทคโปรเทคพูดผิด
โอ้
โอ้ยมาลอน
มาลอนอีกแล้วอ่ะ
พี่ฟู
หิวหน่อยขอร้องโอ้ยโปรโม
โอ้ ย โปรโม
ค่าเดียวกูเลยหนึ่งหนึ่งพี่จักหนึ่งหนึ่งสองกูหนึ่งหนึ่ง
โอ้ ย
เรียบร้อย
เรียบร้อย
สี่หมื่น
สี่หมื่น
สองคิ
สี่หมื่นสามสาม
สามสอง
สามสอง
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
โอ้ยตาหน้าอย่างแรง
โอ้ย
สี่เก้า
อ่ะ กูให้ละ
สี่เก้า
แล้วได้อย่างแรก
อันไม่อยู่ในดอก
แดมความยี่แปด
อันไม่ดำอยู่ในดับแดมคว่ำด้วย
อุ้ย
อุ้ย โอ้โห ไออันมาไม่เท่าไหร่ ไออีกข้างไทยไดมารูด้วย
อืม
มาอีกแล้ว
ใช้เทคก่อนได้ลองไปทับทิ้ง
เยี่ยมเลย
skill skill
โอ
โอ้้การ
ย
เทิร์นนี้ขอกาดห้ามซ้ำ
และเกตหนึ่งสองใบเลย
เดี๋ยวฮิวรัวๆ
อืม
เธอนี้ห้ามกาดเกตซ้ำ
โห อันไม้เสร็จไปก่อนก็ไอ้นี่
ผมไม่กาดไม่กาด
อันนี้เมื่อมี rear guard ครบห้าใบ
เมื่อลง
บวกหมื่น
นะครับ
บวกหมื่นห้า
ห้าเมื่อลง
จนจบ turn
ต้องทิ้งมือปะ
หมื่นห้า skill blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบ อันนี้ต้องทิ้งมือด้วยเหรอพี่ ไม่ต้องนี่
ไม่ต้องทิ้ง
อันนี้ไม่ต้องทิ้ง ทิ้งมือหนึ่งใบ
เทคแวนนะทิ้ง
ไอพี่ฟูถ้ารอดก็ชนะแล้ว
stride
เอาไปเลยเอา
ลงกันดิอ๋อมันไม่ มันไม่นี่นี่หว่าผิดผิดแล้ว
มันทับไงอืม
อันนี้ใช่ปะ
เอาละครับ
ใช่เอา
แดมคว่ำบวกหมื่นห้า
แล้วความบวกหมื่นห้า
และตัวนี้บวกให้อีกห้าพันห้าพันยังไงล่ะ
ใช่
เป็นบวกสองหมื่นไอ้ยบวกสามหมื่น
รอดก็ชนะแล้วพี่ฟู
ไอ้ยบวกสองหมื่น บวกสองหมื่นตั้งต้นอีกหมื่นสามเป็นสามสาม
เอารอด
รอดยังไงวะ
โอ้ อ้อบวกสองหมื่น
ต้องฮิวอ่ะฮิวสี่ใบอ่ะ
ห้ามเกียรติซ้ำเนี่ยโอ้โห
ใช่
เออ แล้วเมื่อกี้ก็หนึ่งหนึ่ง
แต่ตัวนี้บวกห้าตัวนี้บวกหมื่น
ยากเลย
หมื่น
โคตรเดือด
ไอ้ บวกอีกห้าซึบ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 
โอ้โห
แวนบวกหมื่นห้าใช่ไหม
ใช่ แวนบวกหมื่นห้า
ใช่แวนบวกอีกหมื่นห้า
โอ้โห บวกทั้งบอร์ดอ่ะ นี่เป็น deck อะไรวะเนี่ย
เออ
protect จริงเว้ย
โอ้โห
เออ
เล่นชิว
ตียังไง
นึกว่าบูมอยู่
บัว
บู
เบา เบาตีก่อนเลย
เบาดีกว่า
นี่เบาอ่ะ
ยี่สิบสี่เบาสุดละ
ยี่สิบสี่ เจ็บได้ปะ
เก็บได้
เสร็จได้
ๆได้ เอาตอนไหนดีได้ครั้งเดียวอ่ะเสร็จต้องเสร็จหมดเลย
เออเพราะว่าเกรดสองเข้าช่องนี้ไม่ได้อีกแล้วเธอนี้
ใช่เพราะเกรดสองจะเข้าช่องนี้ไม่ได้อีกละ
ก็กาดแค่ใบเดียวพอนะ
อืมยี่สิบสี่ใช่ไหม
ใช่ยี่สิบสี่
เพราะว่าอันใหม่มัน
ไม่ได้ ต้องเสร็จ
เอ้ยมันขอสองใบนี่หว่า
อืม
เพราะบวกแค่ห้าพัน
ใช่
หนึ่งหมื่นสอง
อืม
เธอนี้ไม่สามารถใช้เกรดสองได้อีกต่อไป
อืมยี่สิบเจ็ด
Vanguard
Vanguard ห้ามการ์ดเกรดสอง
มันตีเกินเนี่ยสี่เวฟ
มันคือมันเกินสี่ wave มันกลับไม่ได้ไอ้ยเกินสาม wave อะเพราะตามหลักมันจะศูนย์หนึ่งสองไง
เดิน
อืม
จะรู้ใบหนึ่ง
ใช่มันรู้ไปหนึ่งแต่ว่าถ้าไม่ใช่คีย์ก็รอดไง
เท่าไหร่ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดห้ามการ์ดเกรดสอง
มือพี่เดนหมดแล้วเหรอ
หมด หมดมือ
เฮ้ย เอาวะ
เดี๋ยวเดียวไปเลย
ไม่แน่นะเนี่ย
ไหนเดียว
อืม
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
วัดฮิว
โอ้ยเอาวะ
เฮ้ยถ้าฮิวก็รอดสินะ
เอาละ ตีนิ่มๆเลย
ทำไมคี
ไม่ฮิวนะ
twin drive
สามหมื่นสาม twin drive
เข้ามาเลย
อันไม้ฆ่าเธอยังไงล่ะ เฮ้ย
เอ้
ฮิ
เอ้
ย
วฮิวฮิว
ยไดบอร์ด
เออ
ขี้
คี
โอ้ยังขี้อีก
พลัง
ต้องฮิวใบนี้ ต้องฮิวใบนี้
เก็บไม่ได้ละ
เออ
ยี่สิบสองครับ
ฮิวเอเลน
เอ่อสามห้า
เออ
เอออ่านไหม
บ๊ายบาย
โอ้สี่ไลท์บอร์ด
โอ้ย
สีแดงไอ้เหี้ยแม่งจั่วฮิว
นูบะ ชนะรัวๆนะครับ
นี่เข้มว่ะ
ยังโหด
ไม่ไหว
อย่างโหด
หรือว่าส่งท้ายด้วยลูอาร์ตมีเนย์มาร์วัดกันไปเลย
เออ
สวัสดีครับ
เอาดิ เอาดิ